สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่หกนะครับเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ หุ้นดาวโจนส์วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับอ่าเห็นตัวหนังสือข้างบนนี้ไหมข้างบน ทางนี้เออนะฮะ อ่าเที่ยงคืนครึ่งนะขึ้น อ่าเมื่อวานนี้ออก แปดศูนย์หกหนึ่งเก้านะครับเข้าเก้านะอ่าต้องรูดตรงนั้นเท่านั้นนะครับประมาณนี้เล่นรูดลงทุนรูดดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านเฮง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 โชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะอ่า เริ่มชมกันเลย ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับเด่น หก หกเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดแปด <coughs> เน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับ เน้นจริงๆแล้ว <coughs> เจ็ดนะครับ เจ็ดนะเจ็ดอะไร เจ็ดสามเจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดสี่ สองเจ็ดนะครับไปกลับด้วยนะ ไปกลับด้วยนะครับ ไปกลับด้วยนะบนล่างนะครับ <coughs> ส่วน แปดอ่าแปดสาม แปดสี่แปดห้า แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดเก้านะครับประมาณนี้นะตัวกันก็คือหกนะ กันนะครับ ถ้าจะรูดน่าจะรูดหกกับเจ็ดนะ รูดหกกับเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืนอ่าเที่ยงคืนสองยามครึ่งอ่า ยังไม่เคยตื่นขึ้นมาตอนนั้นสักทีเลย หลับแล้วมาลุ้นตอนเช้าเอาประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่าน เฮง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 โชคดีโชคดีนะครับ แนวทางก็ มาวางเลขเด่นตามนั้นละอ่าประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ได้เฮได้กรี๊ดนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ